แชร์วิธีการกินรังนกถ้าใครทำตามนอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์แน่นอนรังนกที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นรังนกของพรประเสริฐไทยปกติแล้วเขาจะเป็นรังนกส่งออกต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าไต้หวันแต่ว่าครั้งนี้เขามาตีตลาดในไทยแล้วทุกคนเป็นรังนกแท้แน่นอนวิธีที่หนึ่งคือกินคู่กับน้ำผึ้งและน้ำมะนาวอันดับแรกเทรังนกลงไป ใส่แล้วใส่น้ำผึ้งลงไป พอแล้วมะนาวลงไปนิดหน่อย เข้าเลยอุ้ย กลิ่นหอมมากแข็งลงไป อร่อยวิธีที่สองกินคู่กับเฉาก๊วย โอ้เฉาก๊วยช่ำๆ ชาม ขั้นตอนสุดท้ายกินคู่กับไข่ขาว มาทุกคนเริ่มจากแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันก่อน
เราจะใช้แค่ไข่ขาวนะจ๊ะ นี่ เนื้อเยอะมากแม่
โคเลโคเลให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้ากันเลยทุกคน
คนเข้ากันแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไปนึ่งหรือว่าเอาเข้าไมโครเวฟตั้งไฟอ่อนๆก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วทุกคนหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เลย โอ้ย เอาดีๆนะกลิ่นหอมมากมาเรามาชิมกันขอชิมหน่อยนะ อร่อย